สวัสดีครับ วันนี้ พาพี่เณรมา ออกงาน ฉัน ข้าวในบ้าน พี่เณร ข้าวอาหารการกินก็ เพียบเลยนะครับ พี่เณร หิวยัง หิวข้าวยัง <laughs> อ่าเฮ้ยระวังใบหวย ระวังใบหวยนั่นนะ ใส่ให้พี่เณรน้ำเนี่ย เอออู้เลย
หมดออกไง
ขอแซ่บๆไปพี่เณรน้ำเนี่ยปิ้งหมูปิ้งหมู
ชุมชนให้ความรู้ความสว่าง ได้มาอวยพรได้มาพูดได้มาคุย
อันอันไหนคนเนี้ย
ได้มาสนทนา
อ๋อพี่เณรฉันข้า
แต่ก่อนก่อนเอาเจ้าอันเสียงสายก็นะ
หมูปิ้งเลยเหรอ เนนเล่นหมูปิ้ง <laughs> อ๋อพระยังไม่ฉันพี่เณรเลยนะ ฉันไปเลย
อ่าก็เลยสองจองก็ใส่จอง
ขัดจังหวะแล้ว
ให้ให้มองไปข้างหน้าก่อนเอออ่าต่อใส่ต่อ
สันแล้ว สันไปเลย
เริ่มต้นใหม่
นี่ก็ญาติโยมถวายซองอ่ะ
เริ่มต้นใหม่
ฉันเลยพี่เณร ฉันเลย
เริ่มต้นใหม่ไปเรื่อย
คงจะอร่อยน่าดูนะ พี่เณรเรานี่ นั่งนั่งนั่งดูญาติโยม เขาถวายซอง ถวายพี่เนน
แต่ละวันก็เบิกวันปิกนิกอะไรของเขากับวันตรุษจีนกับวันปีใหม่เขา
นะ รับซองพี่เนนรับซอง
นี่ของไทยนี่ถ้าเอาก็คือวันปีใหม่ของไทยเลย
ยิ้มยิ้ม
แรงเพราะว่า
อิ่มแล้วเนนอิ่มแล้ว
บุญเดือนห้าเดือนห้าที่ผ่านจะเริ่มไปนี้เนี่ย จะเกิดอุทกภัยหลายพื้นที่ เพราะใบก็เยอะอะไรคลั่งก็บอกแน่
กินน้ำยัง
แล้วก็ฝนจะตกมาก่อนฤดูกาล
กินน้ำ
ก็บอกแน่เนาะก็อ่อนระวังดอกอะไรที่สังกะสี เพิ่มเพิ่มเรื่องสังกะสีบอกว่ากับปอจะทำดอก เวลามันให้จีสตึงกันจะไปในโลกไปป้อนหลัง หนึ่งริมกันหน้า เพราะฉะนั้นในสำคัญเนาะก็อ่อนระวังว่า สิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มาจากอุทกภัย ไม่ฉะนั้นอ่อนระวังเนาะ
เก็บซองแล้ว
เรื่อง จากกรมสาธารณภัยมาป้องกัน
เน้น
ความเสียหายเกิดขึ้น
เก็บดีๆระวังหาย
แล้วก็ เรียนดูแลเสียมใจว่า ให้ทำงานมาตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่ ได้รับความร่วมมือจากดูแลเสียมใจมาตลอด จนถึงวาระสุดท้าย คือเดือนนี้เดือนสุดท้าย จะ ได้ดำรงตำแหน่งแล้วก็ทำหน้าที่ แต่อยากจะไม่มีชื่อหรือคนที่ตกหล่น ให้จะทำหน้าที่ไปถึงวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เมษา
เน้นนับ นับซองเลยนะ
แล้วก็
นับตังบ่
จะไปเลี้ยงดูหนุ่มแสบทรายวันที่สามสิบ
อันเน้น นับตังบ่นะ
ทางนายอำเภอก็ไม่ให้จัดก่อนให้จัดหลังวันเกษียณ ทำไมต้องไปเกษียณวันที่ยี่สิบสี่ เนื่องจากให้เกิดวันที่ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนาะ ในใบกระโตศูนย์สี่หรอศูนย์ห้า
สัน
<laughs> รอ
ฉันข้าวเสร็จแล้วก็
โตศูนย์สี่กับศูนย์เก้ารอศูนย์ห้า
เก็บซองใส่กระเป๋านะฮะ
<laughs> ไม่รู้
พี่เนนเรา
ฉะนั้นก็วันที่สามสิบ วันที่ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบก็ จะเชิญเซมไซครบนะ ไปผูกได้ผูกแขน ช่วงกาลาเนี่ยก็คิดว่า
เออ
จะทำบุญตักบาตรผู้ใหญ่ผู้ช่วย พอทำบุญตักบาตรกินข้าวเสร็จก็จะมีพิธีบ่ายสีสู่ขวัญ
อย่าเพิ่งแกะดิ
จากบ่ายสี
อย่าเพิ่งแกะ
สู่ขวัญเสร็จก็
เก็บไว้ก่อน
จะเลี้ยงโต๊ะ แซมทรายที่จวงเก้าโต๊ะให้จาลุมโน แต่สิ่งที่ให้คิดโดวันนี้ก็คือ
เอาใส่เป๋าไว้ใส่เป๋าไว้
เราจะมี
เดี๋ยวไปแกะที่วัด
อาหาร มีเนื้อให้ทุกครัวเรือน ที่โบโนนะผู้ช่วย
เดี๋ยว
มีเนื้อให้ทุกครัวเรือนแต่ไม่รู้อะไร อ่าเนาะทุกครัวเรือนต้องได้เนาะต้องได้ทุกครัวเรือน ดังนั้นหลังจากนั้นก็จะได้ดูแลแขกทาง
ตั้งนะโมพร้อมกันนอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ วันทามิพันเต สัพพัง อปารทัง กมัตถเม พันเต ทวารตเย นกตัง สัพพัง อปารทัง ขมัตถเมพันเต ไมหัง มาตาปิตุ มาตาปิตุ สาธรัง วันทามิ อุกาสะ ขอขมามิพันเต สาธุ
พี่เนน พี่เนนเปียกแล้ว
อันเนนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนนเด้อ เนนดูสบง
เป็นไงคะ หนาวไหมครับ หนาวดิ
เปียกขนาด
เออ โอ้ยสงสัยโอ้ยห่วงห่วงตั้งไม่ไม่เปียกหรอกไม่เปียก
นะ
<laughs> พี่เนนหนาวนะนี่ ไปกลับยามไหมลงวี
ใส่มาเปล่า